สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 3 กันครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยรายชื่อ 6 กลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถรับเงิน 10,000 บาท ได้รวมถึงเงื่อนไขใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาเพื่อให้ประชาชนและร้านค้าใช้งาน Digital Wallet ได้ง่ายขึ้น ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินและใครถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วบ้าง รัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขจริงหรือไม่ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ เงื่อนไขสำคัญของเฟส 3 ก่อนอื่นขอสรุปกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการนี้ก่อนนะครับ ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 59 ปี ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้ว เงินจะได้รับผ่าน Digital Wallet เท่านั้นไม่มีการจ่ายเป็นเงินสด โดยการโอนเงินจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนเมษายน มิถุนายน 2568 ครับ 6 กลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์มีดังนี้ครับ ผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วในเฟส 1 และเฟส 2 หากได้รับเงินในเฟส 1 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเฟส 2 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินในเฟส 3 ผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ หรือลงทะเบียนไม่สำเร็จ คนที่ลงทะเบียนผิดพลาดไม่ถึงขั้นตอนที่ 3 จะถือว่าไม่มีสิทธิ์ ผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปี เป็นไปตามเงื่อนไขรายได้ของรัฐใครมีรายได้เกินนี้จะถูกตัดสิทธิ์ ผู้ที่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาท รวมทุกบัญชีทั้งธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ เงื่อนไขสำคัญที่ใช้คัดกรองจากฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ ผู้ที่เคยถูกระงับสิทธิ์ในมาตรการอื่น ๆ ของรัฐ หรือฝ่าฝืนเงื่อนไขของโครงการรัฐมาก่อน หากเคยทำผิดเงื่อนไขโครงการรัฐจะถูกตัดสิทธิ์จากโครงการนี้ทันที รัฐบาลยืนยันเฟส 3 ไม่มีเงินสดใช้ได้แค่ Digital Wallet เท่านั้น ล่าสุดนายเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันชัดเจนว่า เงินเฟส 3 จะจ่ายผ่าน Digital Wallet เท่านั้น และไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองเสเรตกำลังพิจารณาปรับเงื่อนไขให้ประชาชน และร้านค้าใช้งาน Digital Wallet ได้ง่ายขึ้น เงื่อนไขใหม่ที่อาจปรับเปลี่ยน มีการหารือกันเรื่องการอำนวยความสะดวกให้ร้านค้าสามารถถอนเงินสดได้ง่ายขึ้น ร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีจะสามารถถอนเงินสดได้ตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไป มีแนวทางปรับเกณฑ์การใช้จ่ายให้สะดวกขึ้นสำหรับประชาชน แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันแล้วว่าประชาชนจะยังไม่สามารถถอนเงินสดได้ ข้อสรุปจากรัฐบาลรอความชัดเจนปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นประธานเพื่อสรุปแนวทาง และประกาศรายละเอียดที่ชัดเจนออกมา รูปแบบการใช้เงินยังเป็น Digital Wallet เหมือนเดิม อาจมีการปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้งานง่ายขึ้น แต่ยังไม่มีแนวโน้มให้ใช้เป็นเงินสด การใช้จ่ายอาจจะยังจำกัดเฉพาะพื้นที่ตามทะเบียนบ้าน ขอให้ประชาชนรอข้อสรุปจากรัฐบาลอย่างเป็นทางการอีกครั้ง กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมเปิดลงทะเบียนมีนาคมนี้ อีกประเด็นสำคัญคือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาก่อน ล่าสุดรัฐบาลกำลังเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคม 2568 โดยจะมีการประชุมเพื่อสรุปรายละเอียดต่างๆ และคาดว่าผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงินพร้อมกันกับเฟส 3 ในช่วงเมษายน มิถุนายน อย่างไรก็ตามรูปแบบของเงินที่ได้รับยังไม่ได้มีการสรุปแน่ชัดว่า จะเป็นเงินสดหรือ Digital Wallet วิเคราะห์จากมุมมองของนายเอก 6 กลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์อาจเกิดข้อโต้แย้ง หลายคนอาจยังไม่ทราบว่าตัวเองถูกตัดสิทธิ์ และต้องรอการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่เคยลงทะเบียนเลยอาจมีข้อเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดโอกาสอีกครั้ง ข้อจำกัดของ Digital Wallet ยังเป็นปัญหาใหญ่ การใช้จ่ายยังคงจำกัดแค่บางร้านค้า และต้องอยู่ในพื้นที่ตามทะเบียนบ้าน หากไม่มีการผ่อนปรนเพิ่มเติมประชาชนอาจใช้งานยาก และไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนต้องจับตาเงื่อนไขใหม่ รัฐบาลอาจใช้วิธีการตรวจสอบเพิ่มเติม เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่ลงทะเบียนเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริง ต้องรอข้อสรุปว่าเงินที่ได้รับจะเป็นเงินสดหรือ Digital Wallet แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเงื่อนไข Digital Wallet เฟส 3 คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ